แปดหก
วันที่แล้วนี่แม่ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แสนกว่าบาทอู้
โทรศัพท์เยอะจัง
ค่ะ YouTube ค่ะ ซื้อทุกแปด
โอ้เยอะเลยเยอะเลย
ซื้อแปดเจ็ดสองแปด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับ ตอนนี้มี ลูกศิษย์ของอาจารย์เนาะ นำผลไม้ชุดใหญ่นะครับ มาแก้บนที่ปู่องค์ดำเนาะ เดี๋ยวเรารอดูว่าเพิ่นได้เยอะไหมนะครับ
เป็นยังไงคะ
จ้า
ถูกตัวไหนคะคุณพี่
โอ้ วิ่งกับถูกเก้า
สามตัวเข้าไหมคะ
ในโทรศัพท์กับนี่ว่าเคยมาจะทีนี่ ยูทูบช่องไหนเนาะนี่
โกโกไลท์ค่ะ
Kap tan dam sing ครับ
นะ
Kap tan dam sing ครับ
ได้เยอะไหมคะคุณพี่
อันว่าท่านได้หลายดอกตะวันดอกมาหาปู
อืม
จ้า
บนไว้เนาะแม่เนาะ
จ้าเดี๋ยวนี้ใส่ก่อนมาก็ได้
ใส่เนี่ย
ติบข้าวเราไม่ต้องใส่ครับ
มาจากจังหวัดไหนคะคุณพี่
ละเอียดค่ะ
โอ้ร้อยเอ็ด
โอ้ร้อยเอ็ดมาหลายคนวันนี้
เอานี่ส้ม
เศรษฐีใหม่อยู่ร้อยเอ็ดเยอะเลย
ส้มนี่ก็ใส่หมดนี่ ทุกอย่าง
คุณแม่ถูกด้วยไหมครับนี่
อันแม่ก็ถูกอยู่แม่กันบ่ถือหลาย
อืม
สวยๆมาทำให้สวย
ห้าสิบบาท
สามตัวป่ะครับ
สองตัว
โอ้
หลายคนอยู่ได้แล้วนะ
ก็เยอะอยู่นะห้าสิบบาทก็เยอะอยู่ อ๋อคุณแม่ท่านนู้นยังไม่ถูก แต่ว่างวดนี้แหละจะถูก
แต่ว่าได้บุญเหมือนกู้หรอก
อืม
แต่ว่าแม่มานำบัดนี้ยังเถียวยังสิให้ได้สามตัวเต็มๆน้ำปู
สาธุครับแม่
ได้หลักแสนไหมคะคุณพี่
เรื่องของวันนี้แหละน้ำปู
มา
ได้เขาเต็มๆน้ำก็สิได้มาน้ำหลานสาวอีก
คุณแม่ คุณแม่ท่านนี้บอกว่าได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าน่าจะ
แสนขึ้น
อืม เห็น
สวยไหมสวยไหม
สวยค่ะ
สวยมากครับ สวยมาก
อันนี้
จัดพูนๆแบบนี้มันจะดู สวยดี
ยังไม่หมดนี่มันยังมีลูกพับอยู่แล้วก่อนที่มอง
มีที่ว่างเหลืออยู่ค่ะ
จ้าจ้าลูกพับ
ว่าพี่เพื่อนดูแลตรงนี้เพื่อน
มันเป็นโรงงานธูป
จ้าจ้าจ้า
นี่โรงงานธูปหอมให้ขายหอมให้ขายธูปดีๆได้ลูกหลาน
ของเพื่อนป่ะครับ
เนี่ยของเนี่ยของหลานสาวเนี่ย
อ๋อ
โต้หวยก็มีไม่รู้ไม่รู้อาจารย์เขาเองสั่งซื้อไหนที่บ้านก็ทำทุกโตหวยด้วย
เป็นเจ้าของโรงงานธูป
จ้าจ้า
อืม เจ้าของโรงงานธูปมาเอง
โอ้ยลูกหลาน
โอ้ นี่เป็นธูปหอมแบบนี้เนาะ
จ้าทูบหอมนี่จะมา
ธูปหอมแอปเปิ้ล
นี่จะให้อาจารย์จะให้
ค่ะ
แล้วก็มีเป็นธูปเป็นธูปตัวเลขด้วยเนาะ
ค่ะค่ะค่ะนี่ค่ะค่ะ
อ๋อ นี่คือโรงงานธูป
ไลแล้วก็อะไรนะ
Kap tan dam sing ครับ
ดูช่องนี้แหละดูช่องนี้แหละ
โอ้ ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้คุณพี่ชอบแปดไหนคะคุณพี่
เอา แล้วแต่
มะขามเดี๋ยวเราไว้วางข้างๆแล้วก็
ตามอาจารย์เลย
อาจารย์ให้ออก
เปิดข้าวเนาะแกะปลายข้าว
อ่า
น้ำเดี๋ยวเราเปิด
แกะมะขามบายข้าวเหนียวครับ
เราเปิดข้างใน
ค่ะเปิดเลยค่ะ
ยังเดี๋ยวเราไปเปิดข้างใน
ไปบายตรงนู้นก็ได้ครับไปบายตรงนู้น
พร้อมกันค่อยไป
นี่ อันนี้เลขธูปเลขธูปจะเป็นเลขธูปสัญลักษณ์ประมาณนี้เนาะ
อ่ามันจะเป็นแบบเยอะ
เป็นรูปไอ้ไข่เนาะ
เป็นธูปธูปตัวเลข
กูบอกเมื่อถูกไว้ขึ้นรถไม่ได้เอาขึ้นว่า ว่าจะเอามาถวายเอาถวายอาจารย์ด้วย
อืม
เดี๋ยวเที่ยวหลังค่อยเอามาก็ได้
เดี๋ยวงวดหน้างวดหน้า
เออให้ถูกงวดนี้ก่อน
ธูปธูปหอมแอปเปิ้ล
จ้ะถูกแล้วก็ถูกอีก
อยู่ในเมืองร้อยเอ็ดเลยครับ
มาบอกว่าจ้าอยู่บ้านนอกค่ะ
บ้านนอก
อยู่อำเภ
อยู่บ้านงูเหลี่ยม
เราอยู่จตุ
อยู่บ้านงูเหลี่ยม
โอ้เจ้าของโรงงานธูปมาเอง
จ้าไอ้ไอ้นี่ไปแกะตรง
ครับไปแกะตรงนู้นเดี๋ยวจะได้ไม่หกครับ
นี่ธูปหอมแอปเปิ้ลลูกสาวนี่ก็แอปเปิ้ลเนี่ย
อ๋อ น้องเอฟอ๋อ ชื่อแอปเปิล
จ้านี่ลูกสาวคนโตของ
เป็น เป็นชื่อธูปหอมเลย
จ้า
อ๋อ ชื่อเจ้าของโรงงานเลยเนาะ
มีท่านไหนฝันดีไหมคะ มีไหมเนาะ
มีแต่อยากมาหาปู่
อื
มาขอปู่ก่อน
ครับ
เดี๋ยวปู่จะไปบอก
นี่หลอด
จ้า
จ้าจ้า
นี่หน่อยหลอด
หลอดมันใช่แล้วในลูก
คุณแม่ได้มากี่งวดแล้วครับนี่
โอ้ยยังไม่นั่นเพิ่งถูกพร้อมกันกับหลานสาวนี่แหละ
อ๋อ เพิ่งจะงวดแรกเนาะ
จ้าแต่แต่ไม่ได้เยอะหรอก
อืม
ไม่ได้ขอปู่ด้วยไม่รู้ว่าปู่
เอาพร้อมไปเอาที่เลี้ยวพร้อม
งวดนี้รับสามตัวไปเลยครับคุณแม่
จ้า
ถูกมากี่งวดแล้วคะ
สองงวด
สองงวดตั้งแต่ห้าสิบสี่แล้วคะ
อ๋อ
ตามมา
แม่เพิ่นได้มาสองงวดแล้ว
ค่ะค่ะ อันนี้ไปด้วยใช่ไหม
ไปผมช่วยถือไปครับ
จัดหนักเลยคนน้อยๆเป็นธรรมดา
เอากล้องของไปเปิดให้คุณแม่
ไปน้ำจะไปเปิดตรงนู้นครับจะได้ไม่หก
น้ำแดงไปเปิดน้ำธรรมดาเปิดไหมคะ
มาเปิดตรงนี้ได้เลยครับมาเปิดอ่านี่ฮะบายข้าวเหนียวแบบนี้เลยข้าวเหนียวมะขามครับ
อันนี้น้ำไหมคะ
น้ำก็วางใกล้ๆกันก็ได้ครับวางใกล้ๆกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็จุดธูปครับนี่ฮะเจ้าของโรงงานธูปนะครับมาอ่ะคุณแม่ครับ จุดธูปตรงตะเกียงเลยครับนี่
จะเป่าอันนี้ไว้ก่อนแต่มีอาจารย์มา
โอ้ห้าทุ่มยังดูอยู่คุณแม่บอกนะครับ
โทรศัพท์ค้างเฮ้ยเงินหล่น
หึเลขอะไร
สองเจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ดหนึ่งนี่ครับวันนี้เช้านี้ก็เริ่มแน่นแล้วนะครับบริเวณหน้าปู่องค์ดำเนาะวันนี้เจ้าของโรงงานธูปมาเองนะทุกท่าน ก็หลังจากที่ได้โชคเนาะกันนะฮะตอนนี้ก็ยังได้ไม่เยอะนะคุณแม่เพิ่งบอกว่ายังได้ไม่เยอะ ก็เลยตั้งใจมาขอปู่นะครับ เอาสามตัวรอบนี้ หวังว่าน่าจะได้หลักแสน ส่วนคุณแม่ท่านนี้เนี่ยน่าจะได้จับเงินแสนมาแล้วนะครับ เพราะว่าคุณแม่ยิ้มแบบเขินๆอยู่นะไม่กล้าบอกออกสื่อเท่าไหร่นะครับ
คุณแม่
เดี๋ยวคุณแม่จะได้มาเรื่อยๆเลย
นี่ฮะแม่เป็นถูก ห้าสิบ บาทนะครับท่านนี้นี่เป็นก็นำเงินมา
ครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้าเลขท้าย ห้าเก้า
หกบอกแม่ตาม
ห้าหก
แปดห้าหก
แปดห้า
แปดห้าหกโอ้แปดมาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ท่านนี้ก็มาเลขท้ายอะไรครับคุณแม่ เลขท้ายอะไรเอ่ยครับเลขเลขท้ายอะไรนะครับคุณแม่
แปดสี่
แปดสี่
โอ้
แปด
แปด
แปดสี่แปดเลขสวย
คนลุกคนลุก
อืม แปดล้วนๆนะครับช่วงนี้
เด้อปูเด้องวดสิมาเนี่ยมันถือสามตัวเด้อปูสิได้มาหา
ใบนั้นตก
พวงมาลัยตรงนี้เลยเนาะ
ครับ เขาขับอยู่ไหน โชคขอลาภขอพรปู่ ที่ฐานบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ไปเลย
นางวาถามาอยู่บ้านเลขที่ นางวาถามาอยู่บ้านเลขที่ห้าทับสองหกสิบสองตำบลหนองแดงอำเภอ จตุจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อาจารย์ออกมา
อ่ะงวดนี้คุณแม่มีเลขตัวไหนที่ชอบในใจไหมครับ
แม่ชอบ หก แปดหกแปด
แปดหกแปด
จ้ะ
โอ้อันนี้จัดจัดมาได้ยังครับเนี่ย
ไอ้
ซื้อมาแล้วค่ะซื้อมา
เจ๊เขาก็แปดหกแปด
แปดซื้อ
แปดหกแปดตรงกับเลขแบงค์ร้อยเมื่อกี้เลยเหรอ
แปดหกแปดแล้วเก้าแปดแปด
แปดสี่แปด
อ๋อเมื่อกี้แปดสี่แปด
เดี๋ยวซื้อมาหมดทุกแปด
อืมแต่ว่าแปดนี่คือจัดไว้เต็มแล้ว
เอาอันนี้มาคุย
โอ้ เจ้าของโรงงานธูปนะครับวันนี้ก็ มาแก้บนปู่องค์ดำเนาะพร้อมกับขอพรต่อนะครับ หลังจากที่งวดแล้วงวดที่แล้วก็ได้เยอะพอสมควรนะครับงวดที่แล้วนี่แม่ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ค่ะค่ะ แสนกว่า
แสนกว่าบาทอู้เจ๊ตังสวัสดีครับ
จ้าโอ้ยเจ๊ตังเหรอคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณค่ะเจ๊ตังค่ะนี่ซื้อมาหมดทุกแปด
อ่า นี่ อืม
ค่ะ YouTube ค่ะ ซื้อทุกแปดซื้อทุกแปด
โอ้เยอะเลยเยอะเลย
ซื้อแปดเจ็ดสองแปดเลยแปดพวกนี้ซื้อ
ใช่ค่ะลูก
ทุกตัวที่มีแปดคือแม่จัดหมดเลย
หมด จ้า
โอ้คุณแม่สวยมากเลย
ครับผมสาธุนะคุณแม่ก็
บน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 หลวงปู่ทาง
คุณแม่
ไอ้อะไรนะ
กัปตันดัมซิ่ง
อากับกับตันลำซิ่งแล้วก็อะไรนะ
ตันเจตังคนภูไทยแม่
อ๋อ
อ่านั่นแหละดูในโทรทัศน์ก็
โอ้แม่ดูหนูด้วยเหรออ๋อขอบคุณมาก
กลางคืน ค่ะดูดูทุกช่องกลางคืนื
อ
สี่ทุ่มห้าทุ่มค่อยนอน
ม ครับผม
แม่ถูกเปล่าหนูยังไม่ได้ถามเลยถูกเยอะไหมงวดที่แล้ว
โอ้นี่ ก็ไม่เยอะหรอกค่ะ
ครับผมก็ขอให้เฮงๆปังๆครับงวดนี้ก็
โน่นละ ของเจ้าก็ซื้อนั่นก็
ขอให้โชคโชคมันมาเนาะ
บอสก็จะไปหานะจะไปหาหนู
เป็น
อาจารย์
เจ้าของโรงงานธูปนะครับวันนี้มาเองเลย
แม่แก้บนใช่ไหมคะ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ค่ะมาแก้บนค่ะผลไม้เก้าอย่าง
ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับผม
ค่ะแก้เรียบร้อยแล้วค่ะพอดี
สวัสดีครับ
ทำทำทำค่ะ
แล้วฝันดีไหมแล้วได้